สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ผมได้เฝ้าติดตามการเมืองในสมัยนี้อย่างใจจดใจจ่อครับ ได้เห็นลูกล่อลูกชนได้เห็นรูปแบบของการบริหารจัดการของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว ก็นึกถึงท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้นมาทันทีเลยครับ โชคดีที่ผมได้เข้าไปอ่านบทความของคุณพาดิพลอภิญญากุลซึ่งได้เขียนถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในสมัยนั้นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการครับ ที่จริงแล้วการเมืองในสมัยพลเอกเปรมถ้าได้นักเขียนเก่งๆจะเห็นการหักเหลี่ยมต่อรองหักหลังกดดัน คนชื่อเปรมมาคนเดียวพกแต่หัวใจมาเกินร้อย ไม่มีพรรคหนุนกองทัพที่หนุนก็คอยจะแย่งตำแหน่งกันเผลอนิดเดียวก็ปฏิวัติไม่พอใจขัดใจก็ปฏิวัติ ใครเขียนเก่งๆจะเป็นนวนิยายชิงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ คนไทยรุ่นใหม่รู้เรื่องน้อยอ่านไม่จริงจังไม่เกิน7บรรทัดตอนที่พลเอกเปรมขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรก ท่านไม่ได้มาจากการปฏิวัติท่านไม่เคยยึดอำนาจรัฐประหารเลยแม้แต่คิดหรือสั่งการก็ไม่เคย แก๊งในสภาตกลงกันไม่ได้ต่างหากเลยซาวเสียงหาบุคคลที่เหมาะสมและมาเชิญท่านให้เป็น รู้ไหมหลังจากคำปฏิญาณต่อหน้าพระพักตร์พลเอกเปรมได้เป็นนายกแล้วท่านพูดกับคณะรัฐมนตรีว่าไง วันแรกที่ทำงานท่านพูดเลยว่าครม.ชุดนี้ผมขอว่าต้องไม่คำนึงถึงหลัก3ประการคือ 1. ไม่คำนึงถึงพรรค 2. ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์คนกลุ่มน้อย 3. และไม่คำนึงถึงพวกตัวเอง ช่วงเวลานั้นประเทศไทยนอกจากสาหัสจากสงครามอินโดจีนนักศึกษาหนีเข้าป่าจับปืนต่อสู้ยังเจอภาวะน้ำมันในไทยขาดแคลนราคาน้ำมันที่ต่างชาติส่งมาแพงและน้อย คนรุ่นใหม่ยังไม่รู้ว่าสมัยนั้นประเทศไทยไม่มีแหล่งน้ำมัน ต้องนำเข้าทั้งน้ำมันดิบและน้ำมันกลั่น ทุกคนเดือดร้อนไปทั่วปั๊มน้ำมันทั่วประเทศเปิดปิดเป็นเวลาแค่ 2-3 ชั่วโมง รถต่อแถวยาวเพื่อเติมได้คนละนิดคนละหน่อยเราต้องนำเข้าน้ำมัน 100% ทุกหยด พลเอกเปรมจึงมีความคิดที่จะทำรัฐวิสาหกิจที่ดูแลน้ำมันเองเพื่อให้คนไทยได้ใช้จึงเกิดปตท.ขึ้นปตท.เริ่มต้นในสมัยพลเอกเปรมปตท.ยุคก่อนเปลี่ยนมือรัฐถือหุ้น 100% มีจุดประสงค์คือสร้างความมีเสถียรภาพทางน้ำมันไม่ใช่สร้างกำไรมหาศาลต่อผู้ถือหุ้นเหมือนทุกวันนี้ สมัยนายกเปรมมีการหาแหล่งน้ำมันต่างๆทั้งกำแพงเพชรอ่าวไทยจนเจอก๊าซธรรมชาติได้ขุดนำขึ้นมาใช้ ช่วงนั้นไทยเราจึงมีสโลแกนว่าโชติช่วงชัชวาล นอกจากวิกฤตน้ำมันที่คนต้องต่อแถวเติมแล้วเราถูกซ้ำเติมด้วยวิกฤตค่าเงินบาท ค่าเงินบาทไทยสูงสินค้าเกษตรขายไม่ได้จนพลเอกเปรมต้องประกาศลดค่าเงินบาทถึง3ครั้ง การลดค่าเงินตรงนี้แหละที่นักการเมืองไม่ชอบนักธุรกิจก็โจมตีทหารโดยเฉพาะพลเอกอาทิตย์กำลังเอกผู้บัญชาการกองทัพบกอำนาจที่ใหญ่เท่าฟ้าออกมาขู่พลเอกเปรมว่าห้ามลดค่าเงินบาท ประมาณว่ามึงลดกูยึดอำนาจ มาดูผลของการลดค่าเงินบาทคิดแบบง่ายๆให้เข้าใจว่าถ้านักธุรกิจนักการเมืองหรือทหารใหญ่ถือเงินอยู่ในมือ100บาทเวลาซื้อสินค้านำเข้าจะได้1ชิ้น แต่พอค่าเงินบาทลดจะต้องใช้เงินถึง130บาทต่อสินค้าชิ้นนั้นหรือ1ดอลลาร์จาก23ขยับขึ้นเป็น33ทันที ถ้าคนมีเป็น100ล้านมูลค่าจะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งใครจะยอม ในทางกลับกันคนจนเกษตรกรส่งออกสินค้าได้ในปริมาณเดิมจะได้เงินเพิ่มขึ้นจากราคาชิ้นละ23บาทตอนนี้ได้เป็นราคา33บาทหลังจากนั่งประเมินคนเสียหายจากค่าเงิน100คนเท่ากับลบ 2,000 ล้านบาทแต่พอคนได้ 100,000 คนเท่ากับเงินเข้า 7,000 ล้านบาทบวกลบน่าจะมีเงินเข้ามากกว่าเงินติดลบ 5,000 ล้านบาท นี่คือการคิดสรุปให้ดูง่ายๆของผมนะ พลเอกเปรมจึงประกาศลดค่าเงินบาทเพื่อส่วนรวม ตามที่ท่านได้กล่าวไว้ตอนเป็นนายกวันแรกว่า ไม่ให้คำนึงถึงพรรคหรือพวกแต่ให้คำนึงถึงคนส่วนใหญ่ ผลคือสินค้าส่งออกภาคเกษตรออเดอร์ก็เข้ามามากแต่สร้างความโกรธเคืองให้คนรวยส่วนมาก ไม่นานพลเอกเปรมก็สั่งปลดผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอาทิตย์ทั้งที่เคยร่วมรบปราบกบฏที่รัฐประหารมาด้วยกันถือเป็นคนรู้ใจใกล้ชิด แต่อย่างที่บอกพลเอกเปรมคำนึงถึงคนส่วนมากมากกว่าคำนึงถึงพวกพ้อง พลเอกเปรมจึงสั่งปลดพลเอกอาทิตย์กำลังเอกให้ออกจากตำแหน่งให้ไปนั่งตบยุงและบีบสิวเล่นโดยไม่หวั่นกองกำลังใครทั้งสิ้น และถ้าทำงานต่อไปไม่ได้จากการขัดแย้งขัดขาของพรรคการเมืองหรือเกิดการคอร์รัปชันท่านจะยุบสภาให้พวกนักการเมืองขี้ช่อไปหาเสียงเลือกตั้งใหม่ ต่อมาเกิดกระแสการตีรวนสร้างสถานการณ์กดดันว่าให้คนไทยที่ฝากเงินไว้กับธนาคารกรุงเทพรีบไปถอนธนาคารกรุงเทพใกล้จะล้มละลายไม่มีเงินเพราะการลดค่าเงินบาท คนตกใจแห่กันไปถอนจริงๆ คนนับพันรอหน้าธนาคารแต่เช้า และถอนเงินสดมาเก็บ จนธนาคารเตรียมเงินสดให้ไม่พอ บอกให้มาวันใหม่ ความตกใจลามไปทั่วประเทศ มีคำถามมามากมายว่า แล้วกสิกรล่ะ ออมสินล่ะ ไทยพาณิชย์ล่ะ จะมีเงินของเราอยู่ไหม ธนาคารอื่นๆ ต่างพากันระส่ำระสายไปด้วย จนกลัวจะเกิดโดมิโน ถ้าเกิดธนาคารใดธนาคารหนึ่งล้ม จะล้มระเนระนาดไปทั้งหมดทั้งระบบ เมื่อนั้นระบบเศรษฐกิจการเงินไทยจะพังทันที เหตุการณ์ห้วงเวลานั้นหวาดเสียวจริงๆ ดูการแก้ปัญหาพลเอกเปรม ท่านออกมายืนยันว่าธนาคารกรุงเทพมีเงินไม่ล้ม ให้ประชาชนสบายใจได้ พรุ่งนี้ใครอยากจะถอนก็ไปถอนได้เลย วันรุ่งขึ้นที่ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่ ไม่รู้ว่าพลเอกเปรมสั่งธนาคารแห่งประเทศไทยหรือเปล่า มีเงินสดใหม่มาตั้งกองเต็มโต๊ะท่วมหัว เรียงนับ10โต๊ะ ทั้งด้านหลังเคาน์เตอร์เพื่อรอให้ถอน ประชาชนที่เปิดประตูเข้าไป เจอกลิ่นแบงค์ใหม่ พนักงานต้องแหวกกองธนบัตรออกมาบริการ ความรู้สึกที่ไม่มั่นใจก็สลายไปจากที่เตรียมถอนก็เอามาฝากเพิ่ม แค่นี้ก็สยบข่าวลือได้ง่ายๆ ฝีมือป๋าเปรม นั่นคือเหตุผลที่ธนาคารกรุงเทพสำนึก จึงมอบตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์พร้อมเงินเดือนทุกเดือนให้พลเอกเปรมหลังจากท่านไม่เป็นนายก ต่อมาหลังรับตำแหน่งประธานที่ธนาคารกรุงเทพมอบให้ได้ไม่นานนัก ท่านประกาศขอไม่รับตำแหน่งนี้แล้ว เงินเดือนก็ไม่เอา ท่านว่าไม่ได้ทำอะไร ความสามารถทางการเงินก็ไม่มี นี่คือป๋าเปรม เชื่อไหม ชายคนหนึ่งที่เป็นนายกที่เป็นพลเอกเป็นทหาร รบมาทั้งชีวิต พอเจอปัญหาเศรษฐกิจงงอยู่พักใหญ่ แต่ชายคนนี้ก็เรียนรู้ได้โดยเชิญอาจารย์เศรษฐศาสตร์ นักธุรกิจ คนชำนาญด้านการเงิน เทคโนแครตเก่งๆ มาสอนท่านที่บ้านพักทุกวันหยุด พลเอกเปรมไม่เคยมีความทะเยอทะยาน ตอนท่านยุบสภาครั้งที่สองเพราะนักการเมืองขัดแย้งกับวุฒิสมาชิก งานเดินไม่ได้ ท่านยุบสภาเสร็จท่านเก็บตัวเงียบไม่เอาแล้ว เหนื่อย ขณะนั้นพลเอกประมาณอดิเรกสารหัวหน้าพรรคชาติไทยก็ฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลเตรียมเป็นนายก แต่พรรคร่วมอื่นๆไม่ยอมรับพลเอกประมาณ เดือดร้อนหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ต้องเป็นนกสาริกามาเจรจากับพลเอกเปรมให้เป็นนายกอีกสมัย และสุดท้ายท้ายสุดที่ท่านยุบสภา ท่านเป็นนายกที่เอะอะอะไรก็ยุบสภาจนสสกลัว เพราะเลือกตั้งมันเหนื่อย วันประกาศผลการเลือกตั้งพรรคชาติไทยได้สสมากที่สุดพลตรียศในขณะนั้นชาติชายชุนหาวันหัวหน้าพรรคได้มาเชิญพลเอกเปรม พลเอกเปรมถามเชิญในนามส่วนตัวหรือเชิญในนามพรรคพลตรีชาติชายตอบว่าเชิญในนามพรรคผมและในนามพรรคอื่นๆที่เข้าร่วมครับพลเอกเปรมพูดเนิบๆช้าๆว่า ขอบคุณ ผมพอแล้ว สั้นๆแค่นี้ พอแล้ว ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน พลตรีชาติชายจึงเป็นนายกคนแรกที่มาจากการเลือกตั้ง จากพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งหลังยุคทหารปฏิวัติครองอำนาจสลับกันมายาวนาน ค่ำคืนนั้นพลเอกเปรมแถลงข่าวผ่านโทรทัศน์มีความตอนหนึ่งว่า โดยส่วนตัวผมแล้ว ผมเจียมตัวเจียมใจเสมอ ผมไม่มีความทะเยอทะยานทางการเมือง ไม่เคยมักใหญ่ใฝ่สูงที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ทำทุกอย่างในวันนี้ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อแผ่นดินที่เราเกิด เราเป็นหนี้แผ่นดินนี้ กราบขอคารวะลูกผู้ชาย รัฐบุรุษที่ชื่อ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ